Yakyaika 90 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้เจ้ายักษ์ของเราก็เข้าแปลงยางนะคะ แปลงนี้ก็ โอ้ย200กว่าไร่นะ แต่ว่ามันฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้าม40ไร่ได้ ตัดทุกปีนะคะ ปีนี้ก็เข้าเร็วนิดนึง เพราะว่าเขาหยุดยางแล้วนะคะ จะหยุดยางเดือนหนึ่งเพราะว่ามันช่วงยางผลัดใบ นี่นะคะ แปลงนี้ก็ตัดแล้วก็ซอยไม่มีอะไรมากค่ะ วิ่งยาวๆไปเลย ถือว่าสบายๆเพราะเป็นที่ราบของที่นะคะเขา วิ่งชิวๆถือว่าตัดเร็วนะคะปีนี้หญ้าไม่รก ไม่หนา คือจะตัดหลังจากนี้หญ้ามันจะหนานะคะ จริงๆหญ้าเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นเนี่ยนิดหน่อย แต่ฝั่งนี้สบายๆค่ะ จริงๆหญ้ามันน่าเลี้ยงวัวเนาะ เนี่ยค่ะสวนมันจะยาวมากเลย อันนี้ยางนี่เขาเพิ่งเบิกเมื่อปีที่แล้วเบิกได้ปีนึง นะคะแต่ปีนี้ก็ ช่วงนี้รู้สึกว่าเนี่ยค่ะ ยางผลัดไปเขาก็ เจ้าของสวนก็ให้หยุดคนงานเขาหยุดนะคะหยุดตัดยางเดือน จริงๆบางสวนเขาหยุด2 เดือนนะคะ ช่วงผลัดไปเนี่ย นี่ถือว่าน้อยนะเดือนหนึ่งอะ เนี่ยกว้างขวางเลยค่ะ200กว่าไร่เกือบ300เราก็ตัดจริงๆก็50กว่าชั่วโมงค่ะ50กว่าไม่เกิน60ไม่ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะว่าทุกปีก็ตัดบางปีมันก็แบบ เวลาชั่วโมงมันก็แบบ คือถ้าตัดอย่างเดียวนะคะตัดแล้วก็ซอยเนี่ยมันก็ชั่วโมงมันก็จะเป๊ะค่ะมันจะลงตัวพอดีเลยทุกปีทุกปีแต่ที่มันเกินขึ้นมาบางทีมันจะมีแบบต้นไม้ที่เขา ให้เราดันให้เราลุนทางลุนอะไรเพิ่มเติมไหมค่ะชั่วโมงมันจะเพิ่มขึ้น เติมมาจากนั้น ถ้าไม่มีอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยตัดแล้วก็ซอยอย่างเดียวเนี่ย ก็จะลงเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกินเลยค่ะ เพราะว่าวางไว้แบบนั้นแล้วเราก็ทำ คือเรา นั่นอยู่แล้ว นี่นะคะหญ้าตรงนี้ นี่น้ำค้างลงนะช่วงเช้าๆนี่เจ้ายักษ์ก็ตัดง่ายขึ้นเพราะว่า หญ้ามันนุ่ม กรอบนะคะ เดินตามตัวยาวมาก จริงๆ แปลงนี้ปีนึงตัด2 ครั้ง ทุกปีนะคะพอช่วงหลังฝนน่ะจะตัดอีกครั้งหนึ่งช่วงนั้นนะคะมีเห็ดด้วยนะ เห็ดดอกสีเหลืองๆอ่ะ สีเหลืองๆส้มๆอ่ะ ออกเต็มเลย เขาไม่รู้เรียกเห็ดอะไรวะ เห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไรสักอย่างเขาบอกอ่ะดอกสีเหลืองๆบางๆ สวยสีสวยมาก สีเหลืองส้มๆอะค่ะ นี่นะคะฝั่งนี้จะรกนิดหน่อยเพราะมันที่โล่งที่ว่างตรงนู้น ช่วงในป่ายางฝั่งนี้ในยางเพิ่ง เบิกไปมันก็ไม่รกเท่าไหร่ ฝั่งข้างนี้ค่ะจะเป็นยางแก่ฝั่งข้างนี้นะคะ ข้างนี้ป่ายางแก่ ฝั่งนี้ยางอ่อน นี่นะคะ ตัดได้ปีเดียว จริงที่นี่เขาทำแผ่นนะคะ ส่วนนี้ ทำยางแผ่น น้อยแล้วนะคะที่สวนไหนเขาจะทำแผ่นนะ แต่ว่าเป็นส่วนของบริษัทนะเขาก็ทำแผ่นแต่ถ้าส่วนของ ถึงจะแต่บางส่วนบางบริษัทเขาก็ขายน้ำเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้หาที่ทำแผ่นน้อยแล้วค่ะ จะมีช่วงนี้ค่ะนิดนึงที่จะ เนี่ยที่ว่างค่ะยางมันตายยางมันโค่นก็เดี๋ยวเราก็ลุนทิ้งดันทิ้งหมดเลยนะคะ มันเป็นกล้วยป่า ที่ตรงนี้ นิดหน่อยค่ะแต่ตอนนี้เราตัด ยางอ่อนก่อนนะคะเราเก็บแปลงยางอ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเขาถึงจะเข้ามา ฝั่งนี้ ทีละฝั่งนะคะ ดูค่ะ นู่นค่ะระยะเราอยู่ตรงนู้นนะคะไกลมากเลย คือ <laughs> เดินตามแล้ว เนี่ยหญ้าตรงช่วงเนี้ย ไม่หนาเลยค่ะ สบายเลยค่ะวิ่งชิวๆเลย เมื่อวานก็ฝนตกนะคะ อากาศแปรปรวนมากเลยนะคะเนี่ยช่วงเย็นๆฝนตกพอช่วงกลางวันเนี่ย อบอ้าวร้อนมาก คืออากาศแบบ ทำให้ป่วยได้เลยนะคะชวนป่วยมาก นี่จะยักษ์เรา อยู่ไกลนู่นเลยค่ะ นี่ก็ที่พักคนงานนะคะฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ไปเป็นยางแก่นะคะเนี่ย ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ยางแก่ค่ะยางแก่หลายปีละ ฝั่งนี้ยางเพิ่งเบิกนี่ค่ะฝั่งนี้ยางอ่อน คนตัดยางอ่อนก็สบายเลยค่ะ ตัดนิ่มๆนี่นะคะ ว่าไม่รกเลยค่ะ จริงๆแปลงนี้นะ ถ้าช่วงที่รกจริงๆอ่ะโหย สูงเกือบหญ้านะคะ เดินไม่รอดเลยค่ะ ไอ้เตี้ยตัวเตี้ยๆด้วยใช่ไหมเกือบถึงเอวอะ ความหนาของมันนะคะแล้วก็ความสูงของมัน นี่ก็ เบาๆเลยค่ะ ฝั่งข้างหลังเจ้ายักษ์นี่ก็ของเจ้าเดียวกันนะคะเจ้านี้เหมือนกัน แต่เป็นข้ามถนนไปอีกฝั่ง เจ้าของเดียวกันค่ะ เมื่อวานพักจากเจ้ายักษ์ไปดูเจ้าแขนยาว สนุกมากค่ะ นั่งดูได้ทั้งวันเลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบเพลินเลยนะคะ ดูเจ้าแขนยาว แมคโครค่ะทำ ตัก เดี๋ยว ว่างจากเจ้ายักษ์เดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้ดูนะคะ มันจะมีรถบดรถเกตรถอะไรเต็มเลยเขาทำถนนค่ะทำทางเข้าสวนทางของหมู่บ้าน ของอบจอบตเขา งบมาถึงละ ดูเจ้าถิ่นมองหน้าเราละ ดู แต่ตอนนี้ตามเจ้ายักษ์ก่อนนะคะมาเก็บข้างหลังกันนะคะ ชิวชิว ไล่ก่อนไล่ก่อน ชิวชิว หันหน้ามองเลย หน้าต่ำเลยนะยางเนี่ย นี่นะคะ ถือว่าตัดเร็วค่ะปีนี้ เดินสบายเลยค่ะ ว่าแต่ หญ้าเราเดินสบายนะเนี่ยดู จอกยางเดี๋ยวเก็บจอกยางเขาก่อนแป๊บนึงนะคะจอกยางก่อน เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวพี่มันขับเหยียบ บางทีมันลมมันพัดอะนะคะเราก็หล่นไป เก็บได้ก็เก็บให้ค่ะ จริงๆเขามีคนอยู่เขาบอกเขาเก็บแล้ว แต่ว่าพอดีฝนมันตก อาจจะมีลมนิดหน่อยแล้วมันก็เลย พัดหล่นลงมา นี่นะคะจะอยากเรา ชิวๆเลย จริงๆพื้นที่แบบนี้นะคะเจ้ายักษ์ของเราวิ่งอ่ะ3 ไร่กว่าชั่วโมงหนึ่งอะ3 ไร่กับ4 ไร่เองค่ะพื้นที่วิ่งสบายๆแบบนี้ ชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณนั้นนะคะเกือบ4 ไร่ แต่แปลงนี้อาจจะถึง4 ไร่ก็ได้นะคะเพราะว่ามันวิ่งสบายมากเลยค่ะหญ้าไม่หนา นี่นะคะ แต่วิ่งวิ่งเฉยๆวิ่งไปวิ่งกลับประมาณนั้นค่ะ4 ไร่ได้ การวิ่งของเจ้ายักษ์นะคะวิ่งตัด เนี่ยก็เนี่ยนะคะวันนี้อากาศแดดเริ่มออกแดดเริ่มดีแล้วค่ะ หญ้าก็ยังชื้นๆนะคะน้ำค้าง คงเต็มเลย น้ำค้างหรือฝนเมื่อวานก็ไม่รู้นะคะไอฝน นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เดินตามเจ้ายักษ์แค่นั้นเองค่ะ แต่ก็เราก็ปล่อยเจ้ายักษ์เขาตัดไปนะคะ หญ้าพวกนี้เริ่มแก่ค่ะจริงๆ ถ้าเกิดเลี้ยงวัวน่าจะสวยมากเลยตรงเนี้ย แปลงนี้นะคะ เพราะว่าหญ้าเยอะมากแล้วที่เราก็เยอะด้วย นี่นะคะ อันนี้ยังอ่อนนะคะหญ้าเริ่มต่ำแล้วจอกเขาก็อยู่ข้างล่าง เราก็จะซอยถ้าซอยนะคะ เราจะวิ่งครั้งเดียวนะคะ วิ่งรอบเดียว ไปเลย เพราะว่าวิ่งสองครั้งมันไม่ได้วิ่งรอบเดียวแบบตรงกลางไปทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่แท่งจอกไม่โดนจอกเขา ไม่โดนจอกยางเขาก็หล่นจอกยางเขาอยู่ข้างล่าง พอวิ่งสองรอบมันจะเบียดนิดนึง เมื่อกี้ก็คุยกับคนดูแลแล้วบอกว่าเดี๋ยววิ่งให้รอบเดียวนะ ซอยให้ซอยวิ่ง ตรงกลางระหว่างกลางไปเลย รอบเดียว ไอ้ที่อยู่สูงไม่เป็นไรที่อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเราเข้าสองรอบใช่ไหมคะมันจะเบียดนิดนึงจุดตรงกลางเห็นไหม นะคะ ก็จะวิ่งไม่ให้เขารอบเดียวแล้วที่เหลือเขาก็จะใช้เครื่องสะพายมาเวียนค่ะ นะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราปล่อยเจ้ายักษ์เขาจัดการงานของเขาไปก่อนเลย <laughs> แล้วเรา ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิป ฝากเพจด้วยนะคะยักษ์ใหญ่ใจดีแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีค่ะ